อันนี้คือวิธีการทำอะไรคะเนี่ย
พญาครับ
ไผ่หญ้านะคะ
พญาคา
ไผ่หญ้าคานะคะ แถวป่าเรียกไผ่หญ้าคานะคะ แถวบ้านคุณเรียกอะไรคะ อันนี้คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ที่ผู้ปกครองนักเรียนนะคะสอนให้นักเรียนแล้วนักเรียนก็เอามาทำเป็นโครงงานนะคะ ที่โรงเรียนนะคะ วัสดุก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะมีเนี่ยค่ะไม้ไผ่นะคะ
ไม้ไผ่
แล้วก็มีอะไรมีหญ้าหญ้าตัวนี้เขาเรียกว่าหญ้าอะไรครับ
หญ้าคา
หญ้าคานะคะ จะต้องเป็นหญ้าคาชนิดแห้งนะคะ แล้วก็เป็นแบบยาวๆตัดมายาวๆแบบนี้นะคะ แถวนี้นะคะเขาก็จะไปเกี่ยวเอานะคะ เอาเคียวเกี่ยวข้าวนะคะไปเกี่ยวเอาหญ้าคานะคะ ที่มันขึ้นตามไหน
จากคณา
ขึ้นตามคันนานะคะ แล้วก็อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือเชือกฟางนะคะ สมัยก่อนนะคะ ได้ยินครูอ้อนบอกว่าครูอ้อนเกิดทันตอนนั้นครูอ้อนบอกว่าคุณยายน่ะจะใช้เปลือก
พอ
ปอ เปลือกของต้นปอนะคะ มันจะมีลักษณะเหนียวแล้วก็มีความยืดหยุ่นดีนะคะ ก็จะใช้เปลือกของต้นปอนะคะ มาเป็นตัวสานนะคะ แต่ว่าสมัยนี้มันหายากนะคะก็เลยต้องใช้เชือกฟางแทนนะคะภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะนักเรียนที่นี่ทำได้ค่ะ
ย่านผ่านเป็นยังไง
The best นะคะ
บอกเลย
หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไปทำไมนะคะ ถ้าคุณมาทางแถวภาคอีสานหรือว่าตามหมู่บ้านหรือชนบท คุณจะเห็นหลังคาที่เป็นหลังคาโดยใช้นี่แหละ หญ้าคาตัวนี้แหละมาสานนะคะ มามุงเป็นหลังคานะคะตามกระต๊อบตามเถียงนาอะไรเงี้ยนะคะ แถวนี้คือเขาทำเป็นธุรกิจเลยนะคะ เป็นธุรกิจในครัวเรือน เวลาจะทำแต่ละครั้งนี่ก็คือแบบทำกันทั้งบ้านทั้งหมู่บ้านกันเลยนะคะ
สามารถขายได้เลยครับ
สามารถขายได้ด้วย ใช่ค่ะ
ไอ้บ้านผมเขาขายไอ้20 บาท
บ้านของพี่อึ่ง20 บาท
ครับผมบ้านผมสว่าง
บ้านพงสว่าง20บ้านของพี่เอิร์ธเท่าไหร่ครับจ้าครับ <laughs> บ้านของพี่แอนดิวล่ะครับสีทน
ก็20เหมือนกันครับ
เออ20เหมือนกันนะคะ
ไม่ได้ซื้อครับ
โอเคค่ะ พี่เอิร์ธบอกว่าไม่ได้ซื้อว่าที่บ้านทำเอง
ก็ได้ไปซื้อผมเองบ้าน
โอเคค่ะ